สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ได้ยินเสียงมอไซค์ใครมาจอด โอ้ ลูกชาย มาแต่ไส เบิดมื้อเบิดเว็น
มาหาแนวกินแลงมา
ไปหาแนวกินแลง ห้วย ว่าเป็นตาหน่ายแท้ เอ้า ไปได้มาแต่ไส
จับเอา
ฮะ
ฝีมือ
ไปจับอยู่ไส
มันนี่กิน
เอ้า <laughs> แม่นหยัง
คือนก
ให้พ่อเบิ่ง
นกเอี้ยงนกเขา
โอ้ จักโตน่ะ
นกอันนี้ประมาณ 11 หรือ 12
นกกระจาบบ่ นกกระจาบเดี๋ยวมันแซ่บ ไปหากับข้าวแลงพะนะ เอา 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 บัดนี้เอา
เอาไปล้างบ้านเลย
มันสิบินได้
มัดดีๆ เด้อ โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ได้เวียก พี่น้องได้แนวกินมาสู่พ่อ พ่อกำลังมาแต่เฮ็ดงาน ได้นก มันสิบ่ขี้บ่ มันสิบ่ขี้เหี่ยขี้ห้อยบ่ ใส่คู่ขาวนั่น เอาคู่ชมพูน่ะ
บ่ บ่
บ่ หมาแมวมันสิมาคุบน่ะแหม กับคู่แหม
เออ แม่มองนี่จิตมันอันนี้อะตัว มันขาดย้อนแมว
ใส่มองบ่ เอามัด มัด มัด มัดกับหูกับคู่นำ
แน่เอาไป แน่เอาไปนี่ แน่เอาไป แน่ไกลมันเข้าไปในคอกไก่เหรอ
นั่งจอบมันน่ะ
บ่แล้วนางมือน่ะ
ยายกินนี่เฮ็ดอีหยังกินนี่
นี่กินไปขายขี้ยาง
บ่แม่น ใหญ่เอามาเฮ็ดอีหยัง ผัดกะเพราบ่
เออ แล้วแต่พ่อสิเฮ็ดอะ
โอ้ มื้อนี้ได้เวียกพี่น้อง มื้อนี้ไปไล่นกกับพ่อใหญ่ นกบ่ได้ไปอยู่ไกลดอก นกมันมากินข้าวไก่เรา เราก็เลยเฮ็ดแนวไล่ อุ้ย แดดแฮงแท้
นี่ไปนั่งจอบแต่นก
แดดแฮงอีหลีว่ะ ประตูก่อน
แม่นึกเมื่อยตัว
เมื่อยตัวอีหยัง
พี่แกขี้โบกมา
แกขี้ยางนะ
พ่อสิไปบ้านหมู่ ไปหัวปูเลยเหรอบ้านหมู่ เดี๋ยวไปดักต่อก่อนเลย
ฮะ
ไปจับอีกก่อน
เอา เพิ่นบ่ถามหาผาดางบ่คั่น
ถ้ามาหนูมีของเยอะแยะ พ่อให้ลอยเด้อ นี่จะมาอีกฝั่งหนึ่ง ใครยกหินแล้วง่อย
เฮ็ดหยังกินก่อนเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดหยังกินก่อน
ผัดเผิดมันสั่นตัวนกเนาะ เฮ็ดหยัง
แล้วแต่เชฟแล้ว
ก็มีแต่ผัดตัวนก สิเฮ็ดอีหยังซั่นน่ะ ลาบบ่ อู้ ปวดหัวแฮง โอ้โห รถเอามา บาน อันนี้หินเด้ มาเกาะ โอ มาวางรถหกล้อ
แม่จะบอกหยังเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ ไอ้เงินมานำในไปแกะไอ้ขี้โบ้อะ ที่จริง
ไปแกะขี้กระโปรงรับจ้างนะ จักบาท
มันสิดึงออกไหมมันหมด
มือโพ่งมาใส่เบิ่งมือ มือรับจ้าง เดี๋ยวให้ถามความรู้ โอ้ ให้ถามความรู้สึกแหน่ว่าพอไปหาเงินใช้เองมันเป็นจั่งใด ฮะลำบากบ่ ลำบาก ลำบากเรามีความสุขบ่ฮึเมื่อย
มีความสุข
มีความสุขเด้
ไม่รอดาพูดหรอ
เอาก็ดีไปหล่อด่าเฮ็ดหยังผู้เฒ่ามึงเป็นบ้าติ ไสเพิ่นให้จักบาทมื้อนี้
150 20 บาทเท่านั้น
มื้อนี้น่ะได้150โอ้บ่ต้องไปเก็บน้ำยางแล้วซั่นไปท่าเก็บแต่แกะขี้ก็พอแล้ว
ปกติจะ200ได้บ่เอาหลาย
เอาเพิ่นคือให้หลายแท้ซั่นบัดหลังให้แม่ไปนำเด้อ
บ่
โอ้พี่น้องมื้อนี้เขาเจ้าเพิ่นไปรับจ้างพ่อใหญ่แกะขี้ยางเพิ่นได้ 150แต่ว่าวุ้นอยู่บ้านวุ้นฮอดแต่ขายของบ่ได้จักบาทเด้
เอาไว้ก่อน
ไสไปเบิ่งเงินเบิ่งเงินได้หลายปานใดมาให้ยืมแหน่
5,000 ฝา5,000
อันนี้แค่ช่วงระยะเวลาช่วงปิดเทอมแม่นบ่นี่
อืม
ติ
มอง
เงินรับจ้างระหว่างช่วงปิดเทอมติ
ครับ
โอ้ ไอ้นี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ สำหรับวุ้นนะลูกอายุแค่12ขวบ ช่วงปิดโควิดนะคะลูกชายจะไปรับจ้างเก็บน้ำยางกับตาตาจะจ้าง ช่วงปิดตั้งแต่เขาปิดโควิดเนี่ยได้กี่พันแล้ว
5,000
เอาเงินไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไม่รู้
เป็นหยังคืออยากเก็บ
เก็บซื่อๆ
บ่เก็บซื่อๆหายืมได้บ่นี่
<laughs> เก็บไว้ให้แม่ยืมได้แต่คิดดอกเบี้ยแพง
<laughs> ป๊าดบ่ธรรมดาตัวนี้
เดี๋ยวเก็บ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะหลายๆคนก็น่าจะเป็นตัวอย่างเนาะมี
ไปแล้ว
ดีบ้างไอ้นี่บ้างตามประสาเขาแต่เขาอายุแค่นี้ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ทั้งวันไม่ค่อยอยู่บ้านถ้าวุ้นอยู่คนเดียววุ้นก็จะอยู่แต่ในห้องนะคะ เขาก็จะไปอย่างนี้แหละแต่ว่าไปก็ไปเล่นแต่บ้านตา ไปช่วยงานตาแต่ว่าตานี่ไม่ได้ให้ช่วยฟรีๆนะคะตาก็จะจ้าง ส่วนตานี่ก็คือพ่อของวุ้นเอง พ่อของวุ้นนี่คือจะรับจ้างกรีดยางให้วุ้น ส่วนลูกชายก็ไปรับจ้างตาเพื่อจะได้เงินนะคะ
แม่ที่หนี
เอาอีหยังอะ
แม่หาย
เห็นถืออยู่บางหันเอาไปใบใส่
<laughs> มาลูก
เอาบอกอันนี้แม่นหายแล้วบัดนี้ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ
เอ้ย
ให้มาดู ความน่ารักของพี่แน็กนะคะบ๊ายบายค่ะ